สวัสดีครับ ผมนายอาทิตย์ถนอมพล นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ จะมารายงานผลการดำเนินงานที่มาออกสหกิจในครั้งนี้ของบริษัท Air Connect Engineering จำกัดประเทศไทย ด้านประวัติความเป็นมาของบริษัท Air Connect Engineering จำกัดประเทศไทย ก่อตั้งในปี พ.ศ. 2546 เป็นองค์กรที่ดำเนินธุรกิจด้านวิศวกรรมและระบบบูรณาการ โดยให้บริการทางเทคนิคและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมสำหรับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรคมนาคม ครอบคลุมตั้งแต่การวางแผนเครือข่ายวิทยุ การพัฒนาโครงข่าย การดูแลและบำรุงรักษาระบบ ตลอดจนการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาต่างๆ นอกจากนี้ บริษัทยังเป็นผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบโทรคมนาคม ตั้งแต่เสาสัญญาณ เสาอากาศ เครื่องขยายสัญญาณ ตลอดจนรีพีทเตอร์ เพื่อรองรับการขยายตัวของเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ในวัตถุประสงค์ พัฒนาทักษะและประสบการณ์จริง เรียนรู้การทำงานในสถานการณ์จริง และฝึกทักษะที่เกี่ยวข้องกับสายอาชีพ เสริมสร้างความรู้ และนำการปฏิบัติ นำความรู้จากห้องเรียนมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริงได้ ในขอบเขตการทำงานที่ได้รับมอบหมาย ออกติดตามพี่เลี้ยงติดตั้งและซ่อมบำรุงเสาสัญญาณ ด้านอุปกรณ์เครือข่าย อุปกรณ์ส่งสัญญาณ รวมไปถึงดูแลและบำรุงรักษาโครงข่ายให้ทำงานได้อย่างเสถียร สามารถวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาทางเทคนิคที่เกิดขึ้น ระยะเวลาที่ได้ฝึกซึ่งทำให้เข้าใจในรายละเอียดของพื้นฐานของงานด้านวิศวกรรม Telecommunication Engineering มากพอสมควร งานนี้คืองานด้าน RF คือ Radio Frequency Engineering งานที่ได้ทำเป็นระบบการ Drive Test เป็นกระบวนการทดสอบและวิเคราะห์คุณภาพของเครือข่ายโดยใช้รถติดตั้งอุปกรณ์วัดสัญญาณ วิ่งไปตามเส้นทางที่กำหนด เพื่อเก็บข้อมูลประสิทธิภาพของสัญญาณเครือข่าย เช่น 4G 5G เป็นต้น หน้าที่ในส่วนนี้ได้รับมอบหมายให้ทำ Drive Test เพื่อนำค่าของสัญญาณตามไซต์ต่างๆ ที่ทางทีมได้ทำการเช็คค่าออกมาแล้ว ซึ่งนำมาจัดทำเป็น report หรือรายงาน เพื่อตรวจสอบอีกที ความรู้พื้นฐานที่ได้เรียนรู้จากการออกสหกิจ พื้นฐานแรกเป็นพื้นฐานของประเภทเสาสัญญาณโทรคมนาคม มีหลายประเภท 1. เสาโครงเหล็ก เสาเดี่ยว เสาสลิงยึด เสาปลอม หรือเสาลวงตา เสาบนอาคารดาดฟ้า ซึ่งแต่ละเสาขึ้นอยู่กับการออกแบบพื้นที่ติดตั้งและการใช้งาน พื้นฐานต่อมาเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับ safety ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการทำงานสาย Engineering เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและลดความเสี่ยงในการทำงาน 2. ปฏิบัติตามกฎหมายและมาตรฐานความปลอดภัย 3. ลดความเสียหายต่ออุปกรณ์และทรัพย์สิน 4. สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กร ซึ่งรูป safety ต่างๆ เป็นเบื้องต้นในการแปะมาให้รับชมเพียงเท่านั้น และพื้นฐานต่อมาได้เรียนรู้ทำความรู้จักเกี่ยวกับ AAU หรือ Active Antenna Unit คือหน่วยเสาอากาศแบบ Active ที่รวมเสาอากาศและอุปกรณ์ส่งสัญญาณไว้ในตัวเดียวกัน และหน้าที่หลักของ AAU สามารถส่งและรับสัญญาณวิทยุ กระจายและรับสัญญาณ 4G หรือ 5G ไปยังอุปกรณ์ปลายทาง เช่น สมาร์ทโฟนได้ ต่อมาเป็น RRU หรือ Remote Radio Unit เป็นอุปกรณ์สำคัญในเครือข่าย 4G และ 5G ทำหน้าที่รับและส่งสัญญาณวิทยุระหว่างสถานีและเสาอากาศ โดยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสัญญาณและลดการสูญเสีย ถัดมาเป็นรูป RRU ที่ไปเจอในไซต์งานจริง ซึ่งยกตัวอย่างให้ดู ต่อมาเป็นการอธิบายเกี่ยวกับเสาอากาศโทรคมนาคมเบื้องต้น Antenna หรือ ANT เป็นเสาอากาศมีความสำคัญในระบบโทรคมนาคม ที่ทำหน้าที่ส่งและรับสัญญาณวิทยุ เพื่อให้เครือข่ายไร้สายเช่น 4G 5G Wi-Fi ดาวเทียม และวิทยุสื่อสาร สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หน้าที่หลักของ Antenna สามารถส่งสัญญาณ เปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และกระจายสัญญาณไปยังอุปกรณ์ปลายทาง ต่อมารับสัญญาณ จับและรับสัญญาณ RF จากอุปกรณ์ปลายทาง เช่น โทรศัพท์มือถือ และส่งสัญญาณไปยังอุปกรณ์ประมวลผล เช่น BBU ซึ่งอยู่ภายในตู้ หรือ RRU และอยู่บนเสา กรองและปรับปรุงสัญญาณให้ชัดเจนก่อนส่งต่อไปยังระบบเครือข่าย ซึ่งรูปที่ไปเจอในไซต์งานจริงก็จะเป็นดังภาพนี้ ต่อมาเป็นอุปกรณ์ภายในตู้ อุปกรณ์ภายในตู้มีอยู่หลายตัวด้วยกัน เช่น บอร์ด BBU ในบอร์ด BBU 1 ตัวจะมีสล็อตใส่การ์ด พอร์ต ไว้เสียบหัวพอร์ต และทุกครั้งที่เสียบหัวพอร์ตไม่ว่าจะต่อไป RRU หรือ AAU ต้องติด label เพื่อบ่งบอกว่าหัวพอร์ตนี้เชื่อมเข้ากับอุปกรณ์ตัวไหน ต่อมาเป็น DCDU เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มช่องทางในการเชื่อมหัวพอร์ต ซึ่งในบางกรณีตู้ไม่ได้ทำการทำไว้เผื่อ เราต้องไป add DCDU ใหม่ เพื่อให้เพิ่มช่องเสียบหัวพอร์ตได้มากขึ้น และติด label กำกับไว้ทุกครั้ง เบรกเกอร์ทำหน้าที่จัดการระบบไฟภายในตู้ ซึ่งมีหน้าที่คล้ายๆกับระบบตัดไฟบ้านทั่วไป Rectifier เป็นตัวควบคุมไฟฟ้า จัดการระบบไฟฟ้าสามารถแปลงไฟฟ้าจากไฟ 250 เป็นแค่ 45 46 โวลต์เท่านั้น เพื่อกระจายส่งไปเลี้ยงบอร์ดภายในตู้ แบตเตอรี่ หน้าที่คือกักเก็บไฟฟ้า และมีแบตเตอรี่ฉุกเฉินไว้สำรองไฟฟ้าหากมีกรณีที่ไฟฟ้าอาจดับ สามารถทำให้ตู้ใช้งานได้ ในส่วนของงานที่ทำ งานแรกเกี่ยวกับการดึงข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทมาจัดทำเป็น report หรือรายงาน เพื่อนำเสนอไซต์ที่ทำว่ามีการติดตั้งหรือซ่อมบำรุงอะไรบ้าง ตัวอย่างงานที่ทำขอยกตัวอย่างงานของ AIS ซึ่งในไซต์นี้มีการ add การ์ด BBU และ UBBP 2 ตัวทำให้ต้องจัดทำ report เป็น before และ after ว่าไซต์นี้ add การ์ดตัวนี้เข้าตัวนี้ และใส่ลูกศรบ่งบอกว่า DCDU ตัวนี้เปลี่ยนการ์ดเนื่องจากการ์ดอยู่ภายในกล่อง DCDU จึงไม่สามารถถ่ายภาพออกมาให้เห็นเป็นรูปได้ หลังจากตรวจสอบไฟล์ report เสร็จแล้วนำมาอัพลงเซิร์ฟเวอร์ของบริษัท เพื่อให้ PM ตรวจสอบเป็นอันเสร็จสิ้น ในภาพนี้คือภาพที่ไปดูจากไซต์งานจริง จะเห็นได้ว่าไซต์นี้มีการเปลี่ยนการ์ด เปลี่ยน DCDU และเพิ่มหัวพอร์ตเข้าไป จากนั้นหลังเสร็จงานติด label ทุกครั้ง ภาพนี้เป็นภาพรื้อถอนอุปกรณ์ antenna เวอร์ชันเก่าเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่า ซึ่งมีการปรับเปลี่ยน antenna พวกสายหัวพอร์ตต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ภายในตู้และการ์ด UBBP ในด้านปัญหาที่พบเจอ 1 คือเข้าพื้นที่ไม่ได้ เช่นเจ้าของพื้นที่ไม่สะดวก หรืออาจฝนตก หรือสภาพอากาศไม่เป็นใจ 2. อุปกรณ์ไม่ครบ เกิดได้หลายสาเหตุ อย่างเช่น ทีมผู้รับเหมาหรือฝั่งเราลืม ต้องตรวจสอบอุปกรณ์ให้ครบทุกครั้งก่อนออกทำงาน 3. อุปกรณ์ antenna ส่งสัญญาณไม่ได้ ขึ้นอยู่หลายปัจจัย เช่น ติดตั้งไม่ได้องศาหรือมุม 2. อุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานตามที่ออกแบบไว้ 4. ในด้านของ RRU และ AU มีปัญหาเนื่องจากการติดตั้งที่ไม่ตรงตำแหน่ง ซึ่งปัญหานี้พบบ่อยเนื่องจากองศาสามารถปรับเปลี่ยนได้ อาจเกิดจากหลายปัจจัย เช่น พายุเป็นต้น วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นได้อธิบายไปแล้ว ขอเพิ่มเติม ก่อนเข้าไซต์ทุกครั้งต้องทำเรื่องขอเข้าพื้นที่จะได้ไม่เกิดปัญหา 2. ตรวจเช็คอุปกรณ์ตามคู่มือการติดตั้ง เพื่อเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ในการติดตั้งอุปกรณ์จะมีคู่มือติดมาให้เสมอ เพื่อให้ดูความพร้อมในการออกใช้ 3. การติดตั้งอุปกรณ์ antenna ต้องวัดมุมทุกครั้งเพื่อการส่งและรับของสัญญาณที่ดีที่สุด เนื่องจากการติดตั้งอุปกรณ์ antenna มีการออกแบบมุมที่ชัดเจนอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เราติดตั้งต้องตรวจสอบสัญญาณให้ดีค่อยออกจากไซต์ ในส่วนที่ 4 RRU AU ต้องตรวจสอบองศาที่ถูกต้อง เนื่องจาก AU RRU ถูกออกแบบมาให้มุมและองศา ส่งสัญญาณที่ดีที่สุดจากการคำนวณจากคอมพิวเตอร์ว่าทิศทางนี้องศานี้ถูกต้องแล้ว หากเราปรับเปลี่ยนมุมไม่ตรงตามที่ออกแบบไว้จะทำให้เกิดปัญหาได้ ผลการดำเนินงาน ในด้านของ Telecommunication Engineering เป็นสายงานที่ต้องมีประสบการณ์และใบประกอบวิชาชีพ ความรู้ที่ได้รับจากการฝึกงานครั้งนี้ เป็นพื้นฐานสำคัญในด้านสายงานของ antenna ซึ่งนำไปต่อยอดได้ในอนาคต และได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งเป็นประสบการณ์ให้เรานำไปประยุกต์ใช้ในการศึกษาและทำงานได้จริง
และนี่คือบันทึกประจำสัปดาห์ทั้งหมดที่ผมได้แปะตัวอย่างไว้เบื้องต้น หากสนใจรายละเอียดงานต่างๆ สามารถเข้าไปดูในไฟล์บันทึกประจำวันและไฟล์รายงานของผมได้ ขอขอบคุณครับ และวันนี้ผมขอจบการนำเสนอดำเนินการสหกิจศึกษาไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ